สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาชมพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกอีกสักครั้งนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก วัดคงคารามพศสองห้าสองแปดนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ เรื่องทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับการสะสมพระนะครับ ที่ที่มีหลายหลายสภาพนะครับ ก็คือสภาพล้างผิวมา สภาพใช้ ใช้ใช้มาแล้วก็ล้างผิวมาจนผิวกลับบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แล้วก็สภาพเดิมๆนะครับ ซึ่งซึ่งบางท่านเนี่ยบางบางท่านอาจจะไปเจอแบบ ชอบพระมาสภาพแต่งผิวมา ซึ่งซึ่งถ้าว่าเราเราได้จดจำเนี่ย รูปแบบพระสภาพเดิมไว้เนี่ยผมว่าเป็นการดีนะครับ ซึ่งเราจะได้สะสมได้มีความสุขมากขึ้นนะครับ ว่าเราได้พระสภาพเดิมมาเก็บรักษานะครับ ซึ่งผมก็จะมาพูดพื้นฐานในการพิจารณาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกครับของวันนี้นะครับ เรามาดูสภาพล้างผิวก่อนนะครับ เนี่ยครับเป็นพระสภาพล้างผิวมา อันนี้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินสภาพล้างผิวล้างจนเกลี้ยงเลยนะครับ องค์นี้เลี่ยงจริงๆครับ เป็นพิมพ์เศียรโตกลมนะครับ ซึ่งซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นที่รู้กันว่าสร้างจากโลหะเก่านะครับ ซึ่งอยู่ใต้ฐานสุขีนะครับ มีพระพระพุทธรูปเก่าระฆังเก่า แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินที่สร้างสมัย ยุคหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ มาผสมสร้างครับ ซึ่งพระรูปหล่อรุ่นนี้ จะมีโลหะเก่า ทั้งหมดนะครับ แทบไม่มีโลหะใหม่เจือไว้เลย เจือปนเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งเมื่อล้างผิวมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นไหมครับ เห็นส่วนผสมไหมครับ พระองค์นี้ถ้าเรามองให้ดีนะครับ นอกจากทองเหลืองนะครับ ก็จะมีเงินด้วยเห็นไหมครับ ผสมอยู่นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าโลหะเก่าจริงๆนะครับ แต่พระเนี่ยได้ถูกถูกล้างออกไปหมดแล้ว คราบสนิมอะไรก็ออกไปหมดเลย เหลืองจ๋อยเลยครับ พระสภาพนี้ถ้าเช่านะครับ ก็จะเป็นสภาพที่ ราคาที่ถูกมากครับ หรือแทบจะไม่มีราคาเลยครับ แต่ถ้าเราเราอยากจะรู้ว่าพระองค์นี้แท้ไม่แท้ก็ อาศัยหลักการพิจารณาขั้นต้นแบบผมนะครับ ก็คือพิจารณาที่ตาก่อนนะครับ ตามตาโปนใช่ไหมครับ จมูกโด่งใช่ไหมครับ ปากยิ้มคางแหลมใช่ไหมครับ สายสังคติด้านนี้สี่เส้นเห็นไหมครับ เนี่ยครับรูปแบบ แล้วก็เราต้องจำหุ่นให้ได้ด้วยว่าหุ่นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเศียรกลมเนี่ยต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เศียรกลมใหญ่นะครับ จมูกชมพู่ครับ พิมพ์นี้เขาเรียกจมูกชมพู่นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกัน เห็นด้านข้างเห็นไหมครับรอยประกบหุ่นเทียนเห็นชัดเจนเลย เห็นไหมครับ นี่คือรอยประกบหุ่นเทียนนะครับ นี่ครับ รอยประกบหุ่นเทียนเห็นชัดเจนเลยเห็นไหมครับ เรามาดูด้านหลังกัน เห็นไหมครับ ด้านหลังเนี่ยชายสังกติสามเส้นนี้ที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงเงินปืนแตกนะครับ ด้านหลังถอดได้คมชัดครับ แต่พอเป็นสภาพหลังผิวเนี่ย บางทีมันอาจจะขาดเสน่ห์นะครับ ขาดเสน่ห์ไปเห็นไหมครับ ราคาพระเลยถูกมากครับ พระแบบสภาพแบบนี้นะครับ ฐานพระจะต้องแต่งเป็นทางเดียวกันนะครับ เป็นลักษณะพิเศษของพระรูปหล่อรุ่นนี้เลยครับ นี่คือสภาพล้างผิว แต่ผิวยังกลับไม่มากนะครับ สภาพนี้ถูกมากครับ หลักร้อยต้นๆเองครับ มาอีกองค์นะครับ องค์นี้ก็ล้างผิวเหมือนกันครับแต่ผิวกลับบางส่วนแล้ว องค์นี้องค์นี้พิมพ์เนี่ยถอดได้คมชัดมากเห็นไหมครับแล้วก็มีคราบขี้เบ้าให้พิจารณา องค์นี้จะดีกว่าองค์เมื่อกี้หน่อยหนึ่งแล้วก็ พิมพ์นี้จะแพงกว่าด้วยนะครับก็คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาทนะครับองค์นี้ เห็นไหมครับหลักการพิจารณาก็พิจารณาที่ เนี่ยครับที่หน้าตาตาโปนจมูกโด่งคางแหลมใช่ไหมครับชายสังกติด้านนี้สี่เส้นเส้นที่สี่เส้นที่สี่ติดไม่ชัดเห็นไหมครับด้านนี้ถอดได้คมชัดมากแล้วก็มีคราบขี้เบ้าให้พิจารณาตามส่วนลึกนะครับ ถ้าเราขยายจะดูเห็นไหมครับ เนี่ยครับคราบขี้เบ้าของหลวงพ่อเงินปืนแตกครับ แล้วก็ผิวกลับบ้างบางส่วนแล้วเห็นไหมครับ ด้านข้างมีรอยประกบหุ่นเทียนเห็นไหมครับแล้วก็มีชายสังกติเส้นนี้สามเส้นที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก มาดูที่ฐานกันนะครับที่ฐานแต่งเป็นทางเดียวเห็นไหมครับ แต่สภาพนี้ สภาพนี้ก็ยังไม่แพงนะครับ ให้มากเลยก็คือละไม่เกินพันนะครับอยู่ประมาณไม่เกินพันหรือพันนิดๆครับขึ้นอยู่ว่า จะเช่าได้ราคาไหนแต่ว่าไม่ไม่เกินนี้ครับสภาพนี้ ส่วนอีกสภาพหนึ่ง เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับเป็นพระเป็นพระที่ ผ่านการล้างผิวมาแล้วก็ใช้จนผิวกลับบ้างแล้ว กว่ากว่าสภาพนี้นะครับกว่าสภาพนี้สภาพที่ล้างผิวแบบนี้ กว่าสภาพนี้จะเป็นสภาพนี้ผมว่าใช้ไม่ต่ำแต่สิบปีนะสิบปีขึ้นไปนะครับถึงจะได้กลับเป็นสภาพนี้ สภาพนี้ผมเข้าใจว่าคนที่ได้รับผ้าจากวัดเนี่ยอาจจะมีคราบขี้เถ้าติดเต็มใช่ไหมครับแล้วเขาไปล้างใช่ไหมครับแล้วก็ใช้มา มานานมากจนผิวกลับเป็นอย่างนี้ นะครับซึ่งผิวกลับเนี้ยถ้าเราถ้าเราดูนะครับ เราไม่เห็นภาพพี่เบ้าแบบนี้ครับแต่ผิวเนี่ยผิวนี่กลับดำเป็นสีน้ำตาล คือสีเสมอเกือบเสมอกันทั้งหมดครับแต่ว่าพระรูปหล่อปืนแตกเนี่ยมีข้อพิจารณาอย่างก็คือ พระเนี่ยสร้างจากโลหะเก่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นผิวต้องไม่สม่ำเสมอกันใช่ไหมครับสังเกตไหมครับ ผิวมันผิวพระเนี่ยจะไม่สม่ำสม่ำเสมอกันเห็นไหมครับมีจะมีรอยตะปุ่มตะป่ำเต็มหมด ซึ่งพระองค์นี้ก็พิจารณาง่ายอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นพระที่ ผ่านการล้างมาแล้วก็ใช้มาครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้ สภาพนี้จะดีกว่าจะดีกว่าสภาพนี้นะครับจะดีกว่าสภาพนี้เพราะสภาพนี้ผิวยังไม่กลับทีนะแต่ถ้ามากลับมานี้เมื่อไหร่ก็คือ ราคาน่าจะดีกว่าน่าจะกว่าองค์นี้นะครับเพราะว่าฟอร์มพระองค์นี้สวยกว่า แต่ตอนนี้องค์องค์พระองค์เนี้ยรุ่นเนี้ยองค์เนี้ยพิมพ์เนี้ยนะครับองค์นี้นะ กับองค์นี้องค์นี้ จะราคาพอๆกันนะครับถ้าเทียบแล้วราคาราคาจะพอๆกันเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพิมพ์พิมพ์นิยมเสริมโตบาทพิมพ์เนี้ย ฟอร์มพระสวยกว่าพระเลยราคาดีกว่า แต่เมื่อเป็นสภาพล้างผิวเนี่ยผิวผิวที่กลับแล้วเนี่ย ราคาก็จะดีขึ้นมานิดนึง รวมๆแล้วพระสงฆ์องค์นี้คือราคาจะเท่ากันนะครับต้องดูฟอร์มภาพเป็นหลักด้วยนะครับในการเช่าหานะครับต้องเลือกฟอร์มสวยๆนะครับพิมพ์ชัดๆนะครับ เนี่ยครับพระเนี้ยแต่ถ้าเราพิจารณาตามหลักนะครับ เราไม่มีค่าเบ้าพิจารณาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาที่พิมพ์ที่พิมพ์คุณและก็พิมพ์ทรง แล้วก็ลักษณะพิเศษของพระรุ่นนั้นๆเลย ซึ่งเนี่ยครับตาโปนจมูกโด่งเห็นไหมครับจมูกรวบโด่งเห็นไหมครับคางแหลมเห็นไหมครับ ชายสังกติด้านนี้สี่เส้นนะครับซึ่งเป็นลักษณะของหลวงพ่อเงินปืนแตกเห็นไหมครับ ลองพลิกดูขอบข้างกัน เราจะเห็นรอยประกบหุ่นเทียนที่ชัดเจนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเรามาดูด้านหลังกันด้านหลังเนี่ยชายสังกติสามเส้นนี้ ที่ยืนยันว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง สังเกตที่ผิวโลหะไหมครับจะมีลักษณะย่นๆก็คือโลหะเก่าพระองค์นี้ถือว่าดูง่ายถึงเป็นสภาพล้างผิวมาแล้วก็ใช้ย้ำมาก็ยังดูง่ายครับ มาลรอยตัดกันเห็นไหมครับรอยตัดจะเป็นทางเดียวกันตลอดเห็นไหมครับ แล้วก็มีรอยตัดช่อด้วยเห็นไหมครับนี่คือรอยตัดช่อ ครับนี่คือสภาพใช้ช้ำและก็ผ่านการล้างผิวมานะครับ ทีนี้มาดูสภาพเดิมนะครับ แบบนี้ครับสภาพเดิมเห็นไหมครับ สภาพเดิมนี่ถ้าสังเกตนะครับจะมี จะมีคราบขี้เบ้าแล้วก็สนิมสนิมเข้าสนิมเบ้าอ่ะสีดำๆเนี่ยเป็นขี้ตะกรันของโลหะเก่านะครับที่หลอมใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งตัวเนี้ย ของเก๊ผมว่าทันยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าสีมันจะผิดเพี้ยนไป ครับมันจะเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่คือพระที่สภาพเก็บนะครับอย่างนี้ก็เรียกสภาพเก็บ แบบนี้แบบนี้ก็สภาพเก็บนะครับแบบนี้ก็สภาพเก็บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับผิวโลหะมีความมันเห็นไหมครับแล้วก็สีดำเกาะติดเต็มแล้วก็มีคราบขี้เบ้าพิจารณาแบบนี้ผมว่าเก็บแบบนี้ดีครับ โอเคนะครับลักษณะการการ การพิจารณาก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเก็บสภาพนี้ดีกว่าครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับคราบขี้เบ้าเกาะติดเต็มเห็นไหมครับ เนี่ยสภาพเก็บครับแบบนี้เขาเรียกสภาพเก็บ เห็นไหมครับสวยไหมครับ เนี่ยองค์นี้องค์นี้สวยมากผมชอบมากเก็บไว้นานแล้ว อ่ามาดูนี่พิมพ์นิยมกันบ้างครับ เนี่ยครับพิมพ์นิยมสภาพเก็บ เห็นไหมครับมีมองและมีเสน่ห์เลยเห็นไหมครับพระสภาพเก็บนี่ น่ามองน่าชวนตาจริงครับ เนี่ยครับคราบขี้เบ้า เห็นไหมครับคราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับสภาพเก็บ และพระองค์นี้ก็พิจารณาง่ายจริงพิมพ์นิยมองค์นี้ เห็นไหมครับรอยแต่งตะไบเป็นทางเดียวกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับรอยแต่งทางเดียวกันตลอด ดูง่ายจริง โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์กด ซับสไครบ์ หรือ กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อผมจะได้มี กำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาทุกวันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ